สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่องTHA internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับสถานการณ์ความขัดแย้งระหว่างรัสเซียกับยูเครนในเวลานี้ต้องบอกว่ายังคงรุนแรงอย่างต่อเนื่องและที่น่าสนใจนั้นก็คือเรื่องของการเลือกตั้งทั้งสองประเทศนะครับรัสเซียนั้นครบกำหนดการเลือกตั้งผู้นำของรัสเซียไปเป็นที่เรียบร้อยและมีการจัดการเลือกตั้งเสร็จสิ้นเรียบร้อยโดยทางด้านประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินนั้นได้รับเลือกให้กลับมาเป็นผู้นำอีกสมัยซึ่งเป็นสมัยที่5นะครับในขณะที่ฝั่งของยูเครนซึ่งจะต้องมีการเลือกตั้งในเดือนมีนาคม 2567 เช่นเดียวกันแต่ว่าล่าสุดนั้นท่าทีความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นในประเทศยูเครนนั้นดูเหมือนว่าเงียบสนิทกับการเลือกตั้งก่อนหน้านี้วลาดิเมียร์เซเลนสกี้นั้นก็บอกว่าประเทศอยู่ในภาวะสงครามไม่เหมาะสำหรับในการจัดการเลือกตั้งซึ่งตอนนี้ปรากฏว่าทางด้านเซอร์เกย์เดมเซนโกสสจากพรรครับใช้ประชาชนซึ่งเป็นพรรคของรัฐบาลครับพรรคของประธานาธิบดีวลาดิเมียร์เซเลนสกี้ผู้นำของยูเครนได้ออกมาแสดงความคิดเห็นกับสถานีข่าวของยูเครนว่าเซเลนสกี้ได้รวบรวมอำนาจจำนวนมากเอาไว้ในมือของเขาเป็นที่เรียบร้อยและทำการตัดสินใจส่วนใหญ่ในนามรัฐบาลซึ่งสถานการณ์ที่ตัดสินใจนั้นก็สมเหตุสมผลและก็ไม่ได้หมายความว่ายูเครนนั้นจะเป็นเผด็จการแต่ยูเครนอาจจำเป็นที่จะต้องรวมทุกอย่างเอาไว้เป็นหนึ่งเดียวซึ่งนั่นก็เป็นไปได้ที่อยู่ในภาวะสงคราม เดมเชนโกกล่าวว่าในปัจจุบันยูเครนเรียกระบบการเมืองของตนว่าเป็นประชาธิปไตยแต่ในช่วงเวลาสงครามบางครั้งผู้คนก็พูดว่าวิธีเดียวที่ประเทศจะได้รับชัยชนะคือการที่ต้องเป็นรัฐเผด็จการเท่านั้นโดยสำหรับประเทศและประชาชนนั้นเผด็จการมักหมายถึงแง่ลบแต่สิ่งที่กำลังเกิดขึ้นก็บอกว่ามันมีโอกาสที่จะเอาชนะศัตรูได้หากต้องใช้ระบบเผด็จการ อย่างไรก็ตามเซอร์เกย์เดมเชนโกไม่ได้ระบุว่าเขาสนับสนุนแนวทางดังกล่าวเนี่ยเป็นการส่วนตัวด้วยหรือไม่แต่อ้างเพียงว่าชาวยูเครนรักเสรีภาพมากเกินไปที่จะยอมรับใช้หรือว่ายอมรับชีวิตที่อยู่ภายใต้การเผด็จการภายใต้การนำของวลาดิเมียร์เซเลนสกี้ในเวลานี้ขณะเดียวกันนั้นทางด้านนายพลลอยออสตินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมของสหรัฐที่ได้เดินทางไปประชุมกับผู้สนับสนุนระหว่างประเทศของยูเครนที่ฐานทัพแรมสไตน์ในเยอรมนีก็ได้กล่าวในการแถลงข่าวว่าสหรัฐนั้นยังคงยืนหยัดเคียงข้างยูเครนเพราะมันเป็นสิ่งที่ถูกต้องที่จะทำและเพราะสหรัฐใส่ใจกับเสรีภาพที่กำลังตกอยู่ในความเสี่ยงรวมถึงเพราะมันเป็นสิ่งสำคัญต่อความมั่นคงของสหรัฐโดยสหรัฐนั้นอาจจะต้องเผชิญกับอันตรายร้ายแรงครั้งใหม่ที่ขับเคลื่อนด้วยการรุกรานและระบอบเผด็จการรวมถึงสิ่งที่เผด็จการสามารถแสดงออกและคิดว่าพวกเขาสามารถกวาดล้างประชาธิปไตยออกจากแผ่นดินนี้ได้สิ่งที่เกิดขึ้นนั้นเนี่ยคุณผู้ชมครับน่าสนใจทีเดียวเมื่อทางด้านสสของยูเครนออกมายอมรับว่าวันนี้วลาดิเมียร์เซเลนสกี้นั้นปกครองยูเครนด้วยระบอบเผด็จการการตัดสินใจทุกสิ่งทุกอย่างนั้นขึ้นกับวลาดิเมียร์เซเลนสกี้แล้วก็บอกว่าการตัดสินใจนั้นภายใต้ในนามของรัฐบาลแต่เขาก็มองว่าในเวลาเกิดศึกสงครามนั้นระบอบเผด็จการก็มีโอกาสที่จะเอาชนะศัตรูในขณะที่ฝั่งลอยออสตินนั้นกลับมองว่า การเป็นเผด็จการตรงนี้ไม่ใช่เรื่องที่เป็นปัญหานักยังคงที่จะเดินหน้าในการสนับสนุนยูเครนต่อไปเพื่อที่จะให้เกิดเสรีภาพในอนาคตนี่เป็นความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจนะครับคุณผู้ชมครับความเห็นที่ดูเหมือนว่าสหรัฐอเมริกาที่เคยเชิดชูยกย่องประชาธิปไตยแต่วันนี้ไม่ได้สนใจไม่ได้ใส่ใจเรื่องประชาธิปไตยตามที่กล่าวอ้างนะครับแม้ว่ามีการออกมายอมรับว่ายูเครนวันนี้ปกครองด้วยระบอบเผด็จการแต่ทางด้านในส่วนของสหรัฐอเมริกานั้นก็ยังที่จะเดินหน้าให้การสนับสนุนยูเครนต่อไป นี่เป็นเรื่องราวความเคลื่อนไหวที่ช่องTHA Internewsเกาะติดนำมาฝากคุณผู้ชมกันหากว่าคุณผู้ชมชอบเรื่องราวข่าวสารจากต่างประเทศแบบนี้ก็ฝากคุณผู้ชมกด Subscribe กดติดตามช่องTHA Internewsในทุกๆวันนั้นเราจะมีเรื่องราวข่าวสารจากทั่วทุกมุมโลกมาให้คุณผู้ชมคุณผู้ฟังได้ติดตามรับชมรับฟังกันแบบนี้ครับ